อู้ หาผู้หาผู้งามๆนะ อันนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ใหญ่มักขอในช่อง บี เอ็ม Channel มื้อนี้บูพี่น้องเห็นเหลืองๆตรงหน้าบ่คะไม่ใช่ทุเรียนนะคะแต่มันคือขนุนหรือว่าบักมี่บ้านเฮานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ มาพี่น้องมามื้อนี้กินของหวานนำกันค่ะโอ้ยแมงวันก็ได้เนาะอืม อืม อืม หอมหวานมากค่ะ ช่วงนี้ก็สิกินแต่ของหวานเด้อพี่น้อง <laughs> อืม หอมหวาน เม็ดขนุนเอาไปต้มกินได้เด้อพี่น้อง รสชาติเหมือนอัลมอนด์ มันๆเม็ดมันนะคะ อืม ใหญ่แกไว้ถวดสาดสาด <laughs> สวดจาน ไม่ใหญ่แกไว้สวดจานพี่น้อง อืม อืม ปลูกเอง อืม อืม เฮาไปซื้อเพิ่นก็ได้หน่อยๆเนาะพี่น้องอืม ครึ่งหน่วย